พี่น้อง พี่น้องคักบ่ พูดน่ะ เอา ลุยบัดเนี่ยเป็นแถวเลยพี่น้องครึ่งหนึ่ง อ่อนซ้อนเนาะ คนเก็บนี่ก็ตื่นเต้นเพราะคนเก็บเลยพี่น้อง คนเบิงสิตื่นเต้นบ่ แต่ว่าคนเบิงนี่คันได้เก็บน้ำสิตื่นเต้นอยู่เนาะ <laughs> พี่น้องเบิ่งน้อยๆแน่ๆเนี่ยก็ยังมีอยู่เนี่ย ฮะ มันออกใหม่ๆเด้มันบ่ออกเก่าๆเลยพี่น้อง ไปถ่ายรูปไปให้พี่หานเบิ่งก่อน ให้เราสะอ่อนน้ำ นั่นนะพี่น้อง ตื่นเต้วตื่นเต้ว งามๆออกใหม่ๆเนี่ย มันนี่มันหนาวมันใหญ่เร็วน่ะนึกว่าแต่มันสิบ่ใหญ่พี่น้อง มันใหญ่ ความคิดเจ้าของมันนึกว่าแต่หนาวเลยสิหยุดยั้งความใหญ่เพิ่นน่ะแต่ว่าเฮ็ดอันนี้เพิ่นบ่หยุด มีแต่ใหญ่ไปหน้า มันโชคดีหม่องที่ว่ามันเป็นป่าใกล้บ้านน่ะพี่น้องข่อยมาเลาะพ้อ เฮ็ดเพิงหวานกับฮู้หม่องมันแล้วขึ้นไปทางเทิงข่อยบ่ได้ขึ้นไปทางเทิงจักเที่ยมาเอาแต่เห็ดอยู่นี่คิดว่ามันมีงวดหน้าข่อยสิไปเลาะทางเทิง มื้อหน้าถ้าอากาศดีสิไปเลาะพี่น้อง พุ่นน่ะน้อยๆแน่ๆกำลังสิออก อือพุ่นน่ะ เห็นบ่ อือ ของโจโก้พี่น้อง ของโจโก้ เบิ่งนี่นะข่อยสะออนน้อยๆนี่นะหมู่นี่สิใหญ่เบิดเด้อนี่ข่อยเอาถมไว้ สิใหญ่เบิดนี่น้อยๆนี่ ขี้ไก่ขางของแท้ ของแท้ต้องมีขี้ไก่ขาง ขี้ไก่ขางแปลว่าเหมือนขี้แมงวันนะพี่น้อง ภาษาอีสานบ้านข่อยเรียก ขี้ไก่ขาง เหมือนขี้แมงวัน บ้านมือเจ้าเอิ้นคือข่อยบ่ นะพี่น้อง อืมอันนี้รุ่นสีม่วงโอ้รุ่นสีส้มนี่กินได้คือกัน อันบ่มันสองพัน แต่ว่าสองทั้งสองพันไม่ขี่ไข่ขางอันนี้รุ่นสีเหลือง นี่สีส้มเนี่ยพี่น้อง แบบสีส้มปีนเบิ้งเด้อหมูเจ้าเห็นสมๆจังซี่ ปีนเบิ้งนี่ ปีนเบิ้งถ้ามีขี้ขางไงกินได้เลยมันคือว่าบัดย้ายกลมแล้วเก็บนี่ คือเป็นสีเหลืองๆคือว่าสีส้มขอยก็เก็บ ปีนเบิ้งขี้ขางมันโดดถ้ามีขี้ขางมัน ของแท้เลยแน่นอนนี่เห็นปะ โอ้ยมันเถาแล้วมันอยู่นี่ล่ะเป็นเสื้อมันซะ นี่พี่น้อง นี่ ไม่ได้ตกข่อยต้องเคลียร์อีกเด้พี่น้อง ข่อยต้องเคลียร์อีกเพราะว่าหยังเพราะมันรี เคลียร์บ่เบิดเห็นบ่นี่ น้ำแถวมันเลยท่านพ่อ มันสิมักเป็นแถวมันเฮ็ดอันนี้มันต้องการความอบอุ่นดอกพี่น้อง มันต้องการหมู่ เป็นแถว เรียงแถวครึ่งหนึ่ง เคลียร์ต่อกันเด้อพี่น้อง หอบใส่ถุงบาดนี้พี่น้อง หอบเฮ็ดใส่ถุง แหมสิได้เต็มถุงอยู่เฮ็ดเกียกมาโคโลอยู่ในนี่ นี่พี่น้อง นี่ หอบใส่ถุง หอบเฮ็ดใส่ถุงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อหมานเด้อข่อย ป๊าดเดือนธันวาคมครั้งแรกเด้อพี่น้องที่เก็บเห็ด คักเห็ดแหน่ ปีนี้ปีนี้มันฝนมาแปลกๆนะพี่น้อง มันก็เลย มันหยุดชะงักได้ช่วงหน้าร้อนมันมานำนำแล้วมันก็หยุดชะงักไปเนาะ ปีนี้ฝนแปลกๆแล้วมันก็มานำมาตอนท้ายบัดนี้ซุซุมือนี่ตกซุมือ เห็ดก็เลยทางออกพี่น้อง เอายุ้มยุ้ม ยุ้มยุ้ม มุนหน่อยๆแน่ๆข่อยสิถมไว้ เอ๊บ มันสิได้เต็มอีหลีตินี่ มาเด้อพี่น้องมากินหมกเห็ดน้ำข่อย หมกใส่อั่น เห็ดขาเลี้ยงนะสองเทนแซ่บขนาด เอาหมูนั่นก่อนพี่น้อง นี่ มา ยุ้มมายุ้มใส่ถุง มันเดี๋ยวเขาสิเคี่ยอ้อมส่วนพุ่นพร้อม เอ๊บ นี่ มีดินพร้อมไปล้างเอาก็ได้ดอกเนาะไม่ เอา หักขามัน หักขามันเป็นกบไปโหลดพี่น้อง หักขาเห็ด หักขาเห็ดหักขาเห็ด ยุ้มยุ้ม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อให้หมู่เจ้าร่ำรวยเด้อให้หมู่เจ้าดีหาเห็ดมันๆคือข่อยเด้อ <laughs> ที่มาเบิ่งข่อย <laughs> รวยรวยเฮงเฮงปังปังทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ รวยรวยเละรวยเละตุ่มเปะ จ่ามาจะจริงจามาจะจริงจามาจะจริงจา รวยเละเละตุ่มเปะเห็นบ่พี่น้องเละตุ่มเปะคือเก็บเห็ดเห็นบ่ เละตุ่มเปะคือเตะเห็ดเนี่ย หลายคักหลายแน่ เฮ้ย สิได้เต็มถุง ดีนะข่อยเอาถุงสำรองมาอยู่ มีถุงสำรองอะพี่น้องเป็นนักฟุตบอลเลยตัวสำรอง อึ๊บนี่ กองหนึ่งพี่น้อง กองนี้สิบ่เต็มติคุณอะกองนี้กองนี้หมุนในป่า เอาน้ำเกาะ ยมยม ยมเอา ยมใส่อัน ใส่ถุง ถ้าใครขวดพ่ายตามาซะพี่น้อง ก็ยังว่ามาจอบเนาะจักสิมีบ่มีเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่พายตามาท่านพายตานี่งามผดเลยนี่ ใส่ตานี่คักผดเลย อุ้ย บึมบัม อืม มันได้ค้านมันได้ลีลีข้าวสารมันได้หมุนป้าน้ำพี่น้องมันเกี่ยวกับเบิ้งอย่างลักษณะเบิ้งนี่ มันเป็นอุ้มนะบ้านเฮาเอิ้นอุ้มเนาะ เป็นอุ้มเป็นภูมิน้ำนะ มันเป็นมักออกมักออก พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งนี่พี่น้องจ๋า โอ้ยได้หลายแล้วจะมาดีใจเถอะเนาะบ้านนี้ เฮ็ดจังไดไว้บัดนี้ น้ำแจกคนเนี่ย หมูเพิ่นกินดีดีเพิ่นเอาไปเฮ็ดต้มโพโล แซ่บแซ่บยำกรุบกรุบซื้อหมูมาต้มโพโลอีกแต่บัดนี้ข่อย โพโลเฮ็ดนี่ มันสดสดมันแซ่บเนาะ ให้พี่น้องเคลียร์ต่อบัดนี้พี่น้องเคลียร์อีก น้องยิ่งเคลียร์ยิ่งเจอ ยิ่งเคลียร์ยิ่งเจอ กำลังงาม นุ่มๆได้นี่พี่น้อง หนุ่มๆ มื้อนี้ได้สวนนี้สวนพุ่นบ่ทันได้แวะเข้าไป ได้แต่สวนนี้บัดนี้สวนพุ่นมาใหม่ อากาศดีมาใหม่ นอกจากฝนตกยังค่อยสิบ่ได้มา มื้อนี้พี่น้องสิเต็มถุงแล้ว บูป้าน้ำเขามา ดอกน้อยๆอืมมือเคลียร์ เคลียร์พอ เอ้ย มีไปเบิดแล้วพี่น้อง มันเป็นทางพุ่นก็มีอีกเลย นี่ป้าน้ำ อีพี่น้องดอกนี่งามงาม อืม เพิ่นน่ะ อันนี้พ่อมีพี่น้อง นี่ สวยสวยสวย ออนซอน ออนซอนออนซอน อุ้ย งามบ่ งามเนาะพี่น้องของแท้ต้องมีขี้ไก่ขาง หักขาก่อน อืม ปกไว้ นี่พี่น้อง พี่น้องจ้าพ่นน่ะ เฮ้ อ่อนสวยหัก เปราะบางจังเลย เปราะบางจังเลย ปื๊ดเบิ่งขา ขาตัวใหญ่ ดอกใหญ่จังสิกินใจอันนั้นแซ่บขนาดเด้ ต้มโพโลแซ่บขนาดเด้ ต้มโพโลเฮ็ด เปียหมูตรง พี่น้องอ่อนซ้อนเนาะพุ่นน่ะ หืองามคัก พี่น้องอยู่เงาไม้ อยู่เงาไม้มันอยู่มันอุ่นเนาะ นี่ อืม มันอุ่นมันอุ่น เว้ยนั่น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 น้ำปักมือ จะได้เห็นเม็ดแล้วนี่บงให้อีกเด้ มานี่ โอ้อันนี้คือจังมัน โอ้พี่น้องฝรั่งมาเก็บนี่นี่นี่ปาดฝรั่งสิเก็บลักษณะนี่แหละพี่น้องเขาสิปาดเนาะ เงาอืมแต่ว่าหมู่นี่เขาบ่เห็นอืมถมเงามันไว้ก่อน ฝรั่งก็มาเก็บ เขาแต่ดอกบานไว้พี่น้องเบิ่งพอเกี่ยวเห็นน้ำข่อยบ่ เงยขึ้นแล้วดอกบานเธอเลยอยู่พุ่นน่ะ พี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น เบิ่งนี่ข่อยย่างกาย นี่ จ๊ะเอ๋ห่วย ดอกน้อยตัวนี้แหม่แห้งพร้อม ตาก็เห็นอยู่เนาะตาเนาะ ยิ่งเจออีหลีพี่น้อง พี่น้องจ้าเบิ่งนี่ มันออกยามนี่มันใด เฮ้ยปลาที่ว่าปลาไปไกลๆ มันต้องมีแท้มันเคยออก มันเป็นน้ำปลาแหละ ปลาใดหกมันอบอุ่นเลยแล้วแต่ปลาอีหลีล่ะพี่น้อง แล้วแต่ปลา ปลานี่มันหนาม มันอบอุ่นมันก็เลยออก หนามจืด โอ้ยพอดีใจ เอานี่ อันซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เอามึงนี่ เบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่ อ่อนซ้อนงนยิ่งเจอ ดอกหนุ่มๆดอกหนุ่มๆกำลังงามเลย โอ้ยงามหลาย นี่ ดอกน้อยนี่ ปุ่นนะพี่น้อง อืม ปุ่นนะ อืมเอาไว้นี่แหละเนาะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ว้ายน้ำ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  น้ำ เบิ่ง โอ้ย ปักไข่อีกแล้วน้ำก็ได้ ดอกอ่อนๆดอกมันออกไม่ไหม เงืดเนาะ เฮ็ดก็ได้ค่ำเราเด้นี่พี่น้อง บ่ายสาม สี่สิบห้าค่ำแล้วมืดแล้วนี่ จะได้ออกจากป่าแล้วมันสิค่ำในป่ามองบ่เห็นแล้ว มืดตึ๊ดตื้อ หน้าหนาวเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง หน้าหนาวเป็นบ่ซื่นบ่บานเด้ เมืองนอกเป็นจังซี่ล่ะมันเป็นเขาว่าเมืองนอกนี่ ว่าแท้มันนั่นอันนี้ประเทศนี้บ่ทันได้มีหิมะหยังคักเนาะคันมีหิมะ หยังคักเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศเพิ่นเนาะ สวิตเซอร์แลนด์เดนมาร์ก นอร์เวย์ เยอรมันหิมะหล่นเลย แต่ส่วนข่อยอยู่บ่ทันได้มีหิมะตกไปปล่อยเทียเดียวเท่านั้น นี่พี่น้อง ขางาม เออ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  อย่าชิมเก็บเห็ด <laughs> เห็ดแม่เอ้ยแม่เอ้ยมาชิมเห็ด ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ ขึ้นไปบ้านที่ไปกวดหน้าบ้านอีก ใบไม้โลน จืดจืด ช่วงนี้ ก็สิ สิมาใหม่พี่น้อง ขั้นออกดีปานนี้ข่อยต้องมาใหม่แท้ๆเบิ่งก่อนอากาศมื้ออื่นก่อน เอ้อขามันเอาไว้นี่ล่ะ นั่นเริ่มรู้สึก รู้สึก น้ำปักมือเป็นปวดจ่อยๆแล้วจะฆ่าเด้อน้ำเด้อ บงของบงของเก่าออกเมื่อวานนี่ของใหม่มาปักอีกแล้วนี่ อยากกินก็ต้องมีอุปสรรคพี่น้อง อย่าจม จมบ่ได้ โอ้ย โอ้ยเอาไว้นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะให้มันง่ายซะ มึงนี่พี่น้อง ไปบัดนี้พี่น้องขอยสิได้เข้าบ้านเข้าบ้านก่อนมันมืดแล้วเบิ่งบรรยากาศขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ พุ่นน่ะ บรรยากาศพี่น้อง น้องเอ้ยนำทางมาสิเมียบ้านพะนะเบิ่งนี่ทางนี้บ่มาจักเที่ยเด้ เบิ่งเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ย ที่มันอยากให้กินเนาะข่อยบ่อันย้อนไปทางเก่าข่อยมาทางใหม่สิออกทางใหม่พะนะว่านำทางมาพะนะ คือคล้ายๆว่าดึงเฮามาเนาะพี่น้อง โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ ก็สิว่าเจ้าจะไปทางพูนแกกลมก็สิว่าเนาะเจ้ามาทางพี่สิว่าเนาะ เออ เฮ็ดก็อยากให้เฮากินพี่น้องเบิ่งน้อยๆเนี่ยข้อมอแค่แม่อยากออกแค่นี่ มันต้องมีทั่วทีบแหละพี่น้องต้องหาคักๆเด้อหลายคัก สิมาใหม่อีกอยู่ พุ่นน่ะ เออ นะพี่น้อง ทางนี้บ่มาจักเทียบ่เคยได้เก็บจักเทีย เนี่ย เมืองนี่ <laughs> อ่อนซ่อน นักโอนโยนนักถุงให้นักเฮ็ดเกียกมาบุ นักเฮ็ดเนี่ยแหละพี่น้องฝนตกมันหนักน้ำพุ่นน่ะพี่พี่น้องอยู่เงา อยู่เงาอยู่เงาโอ้ยอีสะเงาโอ้โห พุ่นน่ะอยู่เงาไหมเว้ย รู้สึกว่าน้ำสิ เข่าอันนั้นแล้ว น้ำสิปักมือ เดือดร้อนไม่ได้นี่บงให้แม่อีกละ งัดทางงัด งัดทางงัดพุ่นน่ะพี่น้องน้อยๆออกเต็มอยู่ อ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนเด้ ช่องเทนบ่ท่านได้ เฮ็ดขาเลี้ยงเพิ่นแบ่งให้บ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่ สิมาหมกใส่กันเนี่ยนะ แซ่บหมก หมกแล้วก็ไปแจกเพิ่นนำเลยพี่น้อง พุ่นน่ะพี่น้องพี่น้องมื้อนี้ อ่อนซ้อนเนาะ ใจละถุงข่อย ถุงก็เพิ่มสิเต็มอยู่ มันสิมีทั่วทีบทั่วแดนเลยพี่น้อง มันสิมีทั่วทีบทั่วแดน นาน เฮ้ยพี่น้องนี่ บ่เห็นได้วังหัน ปืด สร้างว่าปืด นี่นะ ไปฝากมาไปฝากหมูก่อน หมูกินเห็ดช่องเทนแล้ววันนี้เปียวหมูตรงหมูตรงไป ให้หมู เปียวหมูตรงเนี่ย เออ เขาไปฟรี ก็ไปเรียกเอา คนมักมากมักเลยนี่หมูเพิ่นมากมัก เพิ่นแสบหลาย เพิ่นอืมปล่อยมันไว้นี่ปกไว้นะ มาพี่น้องข่อยเคลียร์ ข่อยเอามือเคลียร์ มากพออยู่นี่อีก เนี่ยอันนี้ อันนี้ นี่ นี่พี่น้อง ผู้พีวีอยู่ มันสิได้เลาะนี่จะข้าวก่อนมืดค่าปลาแท้ๆ มันบ่เคยย่างมานี่จักเที่ยไหมพี่น้อง อันไหนมีสุสนตัวนี้แม่ พุ่นน่ะ อือ พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งเบิ่ง งัดออกมาเป็นปุ่มมึงนี่ นี่เป็นหยังค่อยว่าล้างดีๆมัน มันเป็นตุ่มมึงสิล่ะพี่น้อง มันออกหน้าหนาวมันเป็นตุ่ม เราต้องล้างมันดีๆค่อยหักขามันในป่าก่อน หักขาในป่า จังได๋ข้อยก็เอามาถิ่มในป่าคือเก่าพี่น้อง ส่งรูปไปให้พี่หาน เห็ดเบียร์ มื้อนี้ ยาอีกก่อนหามันเป็นแถวมันต่อแถวมาเลยพี่น้อง มีอันใดแตกแถวบ่อาวุธลับต้อง มีไว้เสมอมีทางป่าพร้อมมีแถวอยู่บ่ เลาะหนีจักบาทก่อน